รีวิวซีรีส์ Sky Castle ซีรีส์เกาหลีที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ห้ามพลาดหนอ Sky Castle หมู่บ้านจัดสรรสำหรับผู้มีอันจะกินเหล่าบรรดาพ่อแม่ต่างแข่งขันกันแทบรากเลือดเพื่อให้ลูกๆของตนสอบได้คะแนนดีๆเข้ามหาวิทยาลัยดังๆเพื่อดำรงเกียรติและรักษาหน้าตาของครอบครัว เมื่อเกรดของลูกกลายเป็นเดิมพันสูงสุดของเหล่าอภิสิทธิ์ชนอันประกอบด้วยครอบครัวขังที่หวังเพียงให้คังเยซอกิมฮอเยหยุนลูกสาวคนโตได้กลายเป็นหมอคนที่สามของตระกูลต่อจากคุณ คังจุนสร้างจองจุนโฮผู้เป็นพ่อจนฮันซอจินยำจุงอาผู้เป็นแม่ถึงขนาดลงทุนนับพันล้านวอนจ้างโค้ชคิมคิมซอฮอยองผู้ประสานงานที่มีอดีตลึกลับโดยเฉพาะการเข้าไปพัวพันกับการฆ่าตัวตายของ ลิเมียงจูคิมจุงนาลูกบ้านคนหนึ่งใน Sky Castle ครอบครัวของศาสตราจารย์ชามินยอกคิมบอยองชุนที่มีพ่อซึ่งเป็นอาจารย์นิติศาสตร์สุดเหียบผู้ต้องการให้ลูกแฝดของตนขึ้นสู่ยอดพีระมิดด้วยวิธีการสอนสุดโหด และมักนำซีรีส์พักยูนาจากซีรีส์ฮิตใหม่อดีวิสของนอมยูที่ลูกสาวที่ได้ไปเรียนฮาร์วาร์ดมาเปรียบเทียบอยู่เสมอโดยผู้ที่ต้องรับแรงเสียดทานและเป็นทุกเวลาลูกๆต้องเจ็บปวดจากการศึกษาที่สุดคงหนีไม่พ้น โนซึ่งฮอเยยุนเซอาผู้เป็นแม่ด้านครอบครัวของคุณหมอวังชียังชยอวอนยองที่เพิ่งย้ายมาใหม่แต่กลับถูกหมายหัวจากคนทั้งหมู่บ้าน โดยนอกจากตัวเองจะกลายเป็นคู่แข่งของคังจุนสั่งชิงตำแหน่งหัวหน้างานที่โรงพยาบาลแล้วด้านลีซูอิมลีแต่รันภรรยาก็ถูกต่อต้านจากครอบครัวใน Sky Castle เมื่อเธอคิดจะเขียนนิยายเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายของลีเมียงจู จนฮันซอจินอดีตเพื่อนสมัยมัธยมทนไม่ได้และคิดจะทำทุกอย่างเพื่อหยุดเธอไม่ให้นำความเสื่อมเสียมาสู่ Sky Castle ส่วนฮวางอูจูคังซันฮีลูกชาย ก็กลายเป็นที่หมายปองของคังเย่ซอลูกสาวศัตรูของครอบครัวแต่เขากลับมีใจให้กับคิมฮอนากิมบราสาวน้อยสู้ชีวิตที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อหาเงินรักษาแม่และในขณะเดียวกันเธอกลับมีสายสัมพันธ์ลับๆกับครอบครัวหนึ่งในสกา แคสเซินที่รอวันเปิดเผยและครอบครัวหมออูยังอูโจแจหยุนลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ของคังจุนสั่งที่มักเกรงใจและเกรงกลัวหัวหน้าตัวเองตลอดเวลาก็มีจินจินลีโอนาราพรราเมียสอเสือกอไก่ไม้ไตกูออ่างยยักษ์ตัวแม่ปากสว่างที่คอยติดตาม ฮันซอจินเพื่อหวังใช้ติวเตอร์คนเดียวกันในการผลักดันลูกชายหัวขี้เลือดตัวเองให้ผ่านระดับพื้นฐานเสียที เรียกได้ว่า Sky Castle กลายเป็นซีรีส์ระดับปรากฏการณ์ที่ทุบสถิติขึ้นเป็นอันดับ สี่ซีรีส์ช่องเคเบิลทีวีเกาหลีที่เรตติ้งสูงที่สุดในประวัติศาสตร์และเพิ่งกวาดรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมโจฮอนแท็กนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมยำจุงอาและนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมคิมบยองชุน จากเวทีแบ็กซังวอลอวอร์ดครั้งที่ ห้าสิบห้า มาหมาดๆโดยปัจจัยความสำเร็จมากมายที่ทำให้มันกลายเป็นซีรีส์ที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงมีอะไรบ้างนั้นเรารวบรวมไว้ให้แล้ว ซีรีส์สะท้อนค่านิยมการแข่งขันทางการศึกษาในเกาหลีได้อย่างถึงแก่น เอาจริงๆจะว่ามันสะท้อนแค่เกาหลีก็คงไม่ใช่เพราะต่อให้เมืองไทยที่มีระบบการคัดเลือกเข้าเรียนต่อที่ต่างกัน แต่ค่านิยมเรื่องการศึกษาของพ่อแม่แทบไม่ต่างกัน และเด็กๆก็ยังทุกข์ทรมานกับระบบการศึกษาเหมือนๆกัน จนเรื่องราวที่หนังบอกเล่าทำงานกับคนดูในระดับสะเทือนจิตใจแทบทุกตอน โดยเฉพาะการสร้างตัวละครพ่อแม่แต่ละคนที่แทบถอดแบบพ่อแม่ในยุคของปัจจุบันรวมถึงค่านิยมการแข่งขันแย่งที่นั่งในมหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงเพื่อทำให้พ่อแม่ภูมิใจ ที่ท้ายสุดกลายเป็นผลกรรมที่ตกกับลูกคนอาจจะเป็นข้อคิดดีๆให้พ่อแม่ที่ชมได้อย่างแน่นอน และที่ทำให้เห็นว่าบทของซีรีส์มีความละเอียดละออก็ไม่เพียงเรื่องราวของลูกๆเท่านั้น แต่ยังลามไปในส่วนของพ่อแม่ โดยเฉพาะสงครามแย่งตำแหน่งที่โรงพยาบาลระหว่างหมอคังและหมอหวังที่มีทั้งชื่อมหาวิทยาลัยความสัมพันธ์รุ่นพี่รุ่นน้องที่มักเล่นพรรคพวกกันเอง ที่ทำให้เห็นว่าการศึกษาจากมหาวิทยาลัยดังๆบางครั้งก็ไม่ช่วยการันตีว่าจะยกระดับจิตใจของคนจบมาแต่อย่างใดโดยเฉพาะอาชีพแพทย์ที่ทำให้เราเห็นความจริงว่าน่าขยะแขยงเมื่อธุรกิจบีบให้หมอต้องผ่าตัดเพื่อเอาเงินเข้าโรงพยาบาลจนเกิดความผิดพลาดกับคนไข้ที่ช่วยสะท้อนได้ดีเหมือนกันว่าท้ายที่สุดคนที่จบมหาวิทยาลัยดังๆก็ขาดจรรยาบรรณได้หากปล่อยให้ความโลภมาบดบังจิตใจ แถมบทเรียนราคาแพงที่หมอคังได้รับก็สะสมกับสิ่งที่เขาทำจนชวนสะเทือนจิตใจไม่น้อยเลย รากฐานความสำเร็จในชีวิตของลูกเริ่มที่ครอบครัวอาจมีซีรีส์มากมายที่พูดถึงความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวแต่ Sky Castle กลับโดดเด่นด้วย character ครอบครัวที่ผ่านการคิดวิเคราะห์และนำเสนอได้อย่างน่าสนใจ โดยเฉพาะครอบครัวของศาสตราจารย์ชาที่ในเรื่องราวมักการเปรียบเทียบคนกับพีระมิดและมักยกเรื่องราวครอบครัวของตนที่เริ่มจากศูนย์แล้วค่อยๆไต่เต้าจนมีเกียรติมากดันลูก รวมถึงการเปรียบเทียบลูกสาวคนโตที่เรียนเมืองนอกกับลูกแฝดของตนก็สะท้อนถึงค่านิยมผิดๆและแนวคิดการเลี้ยงดูบุตรของคนเอเชียได้อย่างเห็นภาพชัดเจนมาก ซึ่งซีรีส์ก็ไม่ได้บอกเล่าแบบขาวจัดดำจัดแต่มันค่อยโน้มน้าวให้เราเห็นข้อดีข้อเสีย กระทั่งชะตากรรมตัวละครอ่านยากจะคาดเดานี่แหละที่เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับศาสตราจารย์ชาซึ่งเป็นตัวแทนพ่อแม่ที่ชอบแบ่งแยกชนชั้นได้อย่างเข้าอกเข้าใจและเสนอทางออกที่เชื่อได้ว่าจะช่วยให้คนเป็นพ่อเป็นแม่ได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติในการเลี้ยงลูกใหม่ได้อย่างแน่นอน ซึ่งมันก็ช่วยเสริมให้เรื่องราวพล็อตหลักใน Sky Castle ยิ่งแข็งแรงเข้าไปอีก เพราะนอกจากศูนย์กลางของเรื่องอย่างการพยายามส่งลูกสาวเข้าเรียนแพทย์ของครอบครัวคังโจเยซอก็ไลปนคนเสพติดการแข่งขันจนเป็นคนไร้สังคม แล้วอีกตัวละครที่ดูเหมือนตัวตลกของเรื่องอย่างจินจินฮีที่ดูเป็นคุณแม่ไร้สติก็กลับกลายเป็นคนที่เข้าใจลูกที่สุดแม้จะดุดันและตีลูกบ้างแต่กลับเป็นคุณแม่ที่มีฉากกอดลูกมากที่สุดในเรื่อง ที่ช่วยให้เห็นตัวอย่างในการเลี้ยงดูลูกให้มีความสุขเหนือเรื่องการเรียนที่เน้นแต่ได้เกรดดีๆเหมือนครอบครัวอื่นซึ่งในซีรีส์มีตัวอย่างการเลี้ยงลูกของแต่ละครอบครัวที่ต่างกันให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นภาพอย่างชัดเจน เนื้อการเทศนาสั่งสอนคือเรื่องราวที่เข้มข้นและความเป็นภาพยนตร์ จนหยุดดูไม่ได้สิ่งที่ทำให้ Sky Castle ประสบความสำเร็จคงหนีไม่พ้นบทซีรีส์ตามที่ได้กล่าวไปแล้วและที่สำคัญคือมันเป็นซีรีส์ที่มีบทสุดระทึกการสร้างโลกของหมู่บ้านคนรวยใน Sky Castle ถูกคิดมาเป็นอย่างดี รายละเอียดต่างๆถูกนำมาใส่อย่างละเอียดละออ โดยหลังจากเราทึ่งกับโลกลับๆของคนรวยที่ต้องหาตัวช่วยให้ลูกของตนสอบติดมหาวิทยาลัยด้วยการเข้าประชุมกับธนาคารชั้นนำที่แอบติดต่อผู้ประสานงานคณะติวเตอร์มาบริการ ลูกค้าแล้วมันยังมีเงื่อนปมการฆาตกรรมที่ต้องบอกว่าเดายังไงก็เดาไม่ถูกแถมมันยังมาเสริมกับข้อคิดเรื่องการเลี้ยงลูกและค่านิยมทางการศึกษาซึ่งเป็นข้อคิดหลักของเรื่องได้อย่างกลมกล่อมอีกด้วย ทีมนักแสดงระดับตัวแม่ทั้งฟาดทั้งเชือดเฉือนและอีกจุดเด่นคือเหล่านักแสดงที่แทบทำให้เราไม่อาจละสายตาจากจอได้เลยโดยเฉพาะยำจุงอาในบทฮันส์จิน คุณแม่ที่ทำทุกทางแม้จะยอมเอาครอบครัวไปเสี่ยงเพียงเพื่อเกรดของลูกสาวที่เล่นได้แบบตีบทแตกกระจุย เพราะในขณะที่เราหมั่นไส้กับความมั่นหน้าและบุคลิกสุดร้ายกาจที่พร้อมแทงข้างหลังคนอื่นตลอดเวลาแต่เมื่อถึงคราวเธอได้ รับบทเรียนคนดูก็ไม่อาจใจร้ายเกลียดเธอได้ลงคอและมันยังสะท้อนถึงความเป็นมนุษย์แม่ได้อย่างน่าเห็นใจและสมจริงจนรางวัลที่เธอได้คือเครื่องการันตีฝีมือการแสดงอย่างไร้ข้อกังขาตีคู่ที่ได้เข้าชิงสาขาเดียวกันอย่างคิมซอ ยองในบทโค้ชคิมสุดร้ายกาจก็เต็มไปด้วยมิติอันซับซ้อนเป็นตัวละครสีเทาที่น่าศึกษาการสร้างตัวละครเอามากๆเพราะภายใต้บุคลิกอันน่าเชื่อถือที่รู้แม้กระทั่งอุณหภูมิแสงและห้องที่ทำให้ท่องหนังสือแต่ละวิชาได้ดีคือความ อำมหิตที่คนดูแอบเสียงสันหลังว่าทุกครั้งที่เธอปรากฏบนจอรวมไปถึงเหล่านักแสดงวัยรุ่นหน้าตาดีชวนกรี๊ดที่ไม่ได้ขายแค่หน้าตาแต่บทบาทการแสดงยังจัดอยู่ในระดับน่าพอใจเป็นอย่างยิ่งอีกด้วย